สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ครับ หรือปี 2023 นั่นเอง อีกไม่กี่วัน นะครับ ก็จะหมดปี แล้วนะครับ เร็วมากๆ ความรู้สึกเหมือนแบบเพิ่งปีใหม่หรือมกราไปได้ไม่นานนี่เองแป๊บเดียวจะวนมามกราอีกหนึ่งมกราแล้วนะครับ 2023 หมดมาจะ 2024 แล้ว นะครับ ก็มีฟุตบอลทำการแข่งขันกันครับ วันนี้มากมายหลายคู่เลยเริ่มจากไทยลีกก่อนเลยและกัน2คู่วิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับท่าเรือเจอแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแล้วขอนแก่นเจอกับอุทัยธานีนะครับ การท่าเรือเจอกับแบงคอกยูไนเต็ด แบงคอกยูไนเต็ดเหนือกว่า 0.5 ชี้ไปที่แบงคอกยูไนเต็ดครับจะบุกชนะการท่าเรือ เกมที่แล้วผมนึกว่าพวกเขาจะเอาชนะไม่ได้ดันชนะขาดเลย <laughs> นะครับ มารัวยิงราชบุรีช่วงท้ายนั่นหมายถึงว่าพวกเขา ความฟิตดีมากๆนะ ปล่อยให้ราชบุรียิงนำก่อนแล้วค่อยมารัวแซง3ลูกรัวชนะไป 3-1 แล้วชนะไม่ถึงแฮนดิแคปกลายเป็นเกินแฮนดิแคปเลยถึงเลย นะครับความฟิตพวกเขาดีมากนะครับ คู่แข่งหมดแรงแล้วไงแล้วตัวเองยังฟิตอยู่ไงเลย ไล่บี้บทขยี้ยิงเข้าไปจนได้ แล้วก็ขอนแก่นกับอุทัยใช่ไหม ขอนแก่นเล่นในบ้านเจออุทัยมิตรจอมเสมออย่างขอนแก่นเจออุทัยผมว่าคู่นี้น่าจะเสมอชี้ไปที่อุทัยธานีครับ ขอนแก่น เหนือกว่า 0.25 ก็ต้องอุทัยธานีเพราะว่าคู่นี้จะออกเสมอถ้าออกเสมอจริงขอนแก่นก็หูขาด อุทัยธานีอย่างน้อยๆยังเหลือหูไว้กัน ยังได้มาบ้าง ยังได้มาเอ้ยเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีอ่ะอุทัยธานีครับ เกมที่แล้วผลงานยอดเยี่ยมเกินเหตุนะครับผมรู้สึก ชนะ เมืองทองได้ 4-2 เลยนะทั้งที่ครึ่งแรกโดนเมืองทองนำก่อนด้วยนะ คือประมาณว่าแบบเกินเหตุนี่มันเพื่ออาจจะพูดเหมือนประชดใช่ไหมจริงๆไม่ได้อย่างนั้นหมายถึงว่า ไม่มีใครคาดคิดว่าจะชนะเมืองทองได้ขาดขนาดนี้ ทำให้ตอนแรกคิดว่าเสมอก็เก่งแล้วหรือชนะแบบเฉือนๆก็ได้ก็ สุดยอดแล้วนี่ชนะมากกว่า1ประตูด้วยโอ้โหผลงานแบบ masterpiece เลย นะครับเกมที่แล้วนี่แต่เมืองทองก็ไม่ไหวจริงๆมัน ฟอร์มมันตกลงไปแล้วมันไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์แล้วอะตอนนี้ นะครับหนีตกชั้นทุกฤดูกาลเลย นะครับประคองตัวกลางตารางตลอดเลยนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีฟูแล่มเจอแมนยูเบรนท์ฟอร์ดเจอเวสต์แฮมเบอร์ลี่เจอพาเลซเอเวอร์ตันเจอไบรตันแมนซิตี้เจอบอร์นมัธเชฟยูเจอวูฟนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเจออาร์เซนอล โหนิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลโอ้ยมันแหละครับคู่ดึกอาร์เซนอลเก็บ ความสดนะครับผมเอาสำรองไปลงเจอกับเวสต์แฮมนะครับในคาราบาวครับแล้วตกรอบนะครับผมแพ้ไป 3-1 นิวคาสเซิลก็สดพอๆกันแหละว่าสำรอง <laughs> ตัวผู้เล่นไม่ได้ตีตัวจริงทุกคนนะแต่ก็ยังบุกถล่มแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด 3-0 นะครับผลงานนี่สวนทางกันเลยนะครับอาร์เซนอลตกรอบแล้วนิวคาสเซิลเข้ารอบต่อไปไปเจอเชลซีแต่ไปเยือนที่เดอะบริดจ์นะครับสแตมฟอร์ดบริดจ์ ฟูลแลมเจอแมนยูตอนนี้เวลาขยับแล้วนะครับผมจาก 18:30 น.เป็น 19:30 น.เตะ 3 ทุ่มก็กลายเป็นเตะ 4 ทุ่มนะครับมาช้ากว่าเดิม แต่บ้านเรามืดเร็วขึ้นนะมืดเร็วขึ้นแต่ว่าเวลาฟุตบอลเตะช้ากว่าเดิม นะครับฟูลแลมเจอแมนยูแมนยูเหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกชนะฟูลแลมถึงแม้ว่าผลงานช่วงนี้จะย่ำแย่แต่นั่นหมายถึงว่าพวกเขาเล่นในบ้านแล้วแบบ มันอาจจะโดนกดดันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ แล้วไปเยือนฟูลแลมสถิติค่อนข้างดีส่วนใหญ่แมนยูไปเยือนไม่ค่อยแพ้ ใช่แมนยูชนะตลอดเลย ใช่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเหมือนฟูลแลมนี่แม่งสู้แมนยูไม่ได้เลย คืออาจจะสู้ได้ในเรื่องของลูกเกมบางทีอาจจะเล่นดีก็ได้ แต่ผลลัพธ์ออกมาคือมันไม่ค่อยเป็นใจให้พวกเขาทั้งที่เล่นใน คาเวนคอตเทจนะ บ้านตัวเองนะ ผมว่าไม่รอดอยู่ดี น่าจะเป็นทางแมนยูครับที่จะชนะแต่คงจะเฉือน น่าจะ 1-0 หรือ 2-1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดกับเวสต์แฮม โอ้โหคู่นี้ เวสต์แฮมครับ ผมว่ามีสิทธิ์บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่า 0.25 เวสต์แฮมไม่แพ้ก็ได้เฮแล้วชี้ไปที่เวสต์แฮมครับซื้อ2มุม บางคนเล่น play safe งั้นผมขอซื้อ2มุมแล้วกันครับอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่ครับ ผมก็ซื้อเหมือนกันครับซื้อเวสต์แฮม เบอร์ลี่กับพาเลซ เบอร์ลี่กับคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซมันเหนือกว่าเสมอ ผมว่าคริสตัลพาเลซบุกชนะเบอร์ลี่ไปเลยจบ ง่ายๆ ต่อแพงมากๆขณะที่ดูจากระดับทีมน่าจะสูสีกันใช่ไหมเบอร์ลี่กับคริสตัลพาเลซแต่คริสตัลพาเลซ ราคาแพงเป็นปกติต้องคริสตัลพาเลซครับ แล้วก็เอเวอร์ตันไบรตันชี้ไปที่เอเวอร์ตันเลยครับเล่นในบ้านเจอไบรตันมักจะเล่นดี ใช่ไบรตันเหนือกว่า 0.25 ชี้ไปที่เอเวอร์ตันครับ 0.25 สเต็ปไบรตันมาเหนือกว่าโอ้โหและเอเวอร์ตันเคยชนะไบรตันในบ้าน 4-2 ด้วยนะ และในกูดิสันพาร์คชนะ 4-2 ใช่ แต่นานไปแล้วสมัยนั้นคาร์โลเชลติ <laughs> นี่มันชอนไดแล้ว แมนซิตี้จะบอร์นมัธโอ้คู่นี้นี่ถ้าจะเรียกว่าใส่สกอร์ให้แมนซิตี้ได้เลย คือชนะแน่ได้3คะแนนแน่ แต่อยู่ที่ว่าจะกดบอร์นมัธได้กี่ดอก นะครับแค่นั้นเอง เหนือกว่า 2.5 เซฟชี้ไปที่เรือใบสีฟ้าวันนี้แล่นฉิวครับชนะบอร์นมัธ แน่นอนและขาดด้วย 3-1 ไม่ได้ครับ ต้อง 3-0 น่าจะ 3-0 4-1 อะไรอย่างเงี้ยชี้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ถ้าชนะออกมาไม่ถึงทำไงก็อย่างนั้นพวกเขาจะได้3คะแนนอ่ะ ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันว่าช่วงแบบรอยต่อระหว่าง2ลูกกับ3ลูกอ่ะมันจะมีผลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เชื่อว่าสุดท้ายแมนซิตี้คงจะไม่พลาด3คะแนน เชฟยูวูฟเหรอวูฟเหนือกว่าครึ่งดอก 0.5 ผมว่าวูฟมีสิทธิ์บุกเฉือนเลยอ่ะชี้ไปที่วูฟครับ แย่สุดเสมอแต่เสมอก็โดน <laughs> เสมอไม่ได้ เสมอต้องไปเชฟยูแต่ถ้าวูฟบังคับชนะอย่างเดียว เอาวูฟแล้วกันเพราะเชฟยูช่วงนี้ไม่ไหวจริง แล้วก็นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอล ออกมาเสมอโอ้โหให้เลือกอีกแล้วมันต้องเลือกข้างครับ เพราะนั้นเลือก อาร์เซนอลครับโอเค จบ บุนเดสไฟบวกกัตบักไมไลป์ซิกโคโลนอัลส์บวกยูเนียนเบอร์ลินแฟรงก์เฟิร์ตฮอฟเฟนไฮม์เลเวอร์คูเซ่นดอร์ทมุนด์บาเยิร์นดอร์ทมุนด์บาเยิร์นวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ The Klassiker นะครับผมหรือ The Classic ในภาษาอังกฤษนะครับ The Classic ภาษาอังกฤษ บอลพรีเมียร์ลีกไม่มี คู่ไหนเลย ที่เป็น The Classic มี3ลีก เกาโชก็ไม่มีเกาโชมันจะเรียกดาร์บี้ดิตาเลียพูดไปเรื่อยเลยมันไม่เกี่ยวกับ The Classic เลย ก็มี The Classic เป็น Der Klassiker เป็นดอร์ทมุนด์บาเยิร์น เลอคลาสสิกเปแอสเชมาร์เซยและก็เอลกลาซิโก เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเตะไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบาร์ซ่าแพ้เรอัลมาดริด 1-2 เปแอสเชถล่มมาร์เซยไป 4-0 ชนะไปสักพักแล้ว นะครับเตะไปพักนึงแล้ว นี่เกมนี้ได้ดวลกันครับอีกหนึ่งคู่ นะครับเดอะคลาสสิกครับ Der Klassiker ดอร์ทมุนด์บาเยิร์นวิเคราะห์ไปแล้วนะครับในชั้นทีมเดียวไปดูกันได้เพราะได้เหลือ5คู่ครับ ไฟบวกกับกัตบัก ไฟบวกกัตบักชี้ไปที่ ไฟบวกครับเหนือกว่า 0.25 สเต็ปก็ต้องไฟบวก จะบุกไม่ใช่จะเล่นในบ้านเนี่ยชนะกัตบัก
โอ้จะบอกนะว่าได้ไก่มา บอกแล้วไก่มาไอ้กินหนังกับกระดูกป้ากินเนื้อหรือเองจะกินเนื้อป้ากินหนังกับกระดูก
ทักทายคุณผู้ชมหน่อย <laughs> โอเคอุ้ย <laughs> โอเคต่อไปนะครับ ไมกับไลป์ซิก ไมกับไลป์ซิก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 ไลป์ซิก ไลป์ซิก แหมไลป์ซิกไลป์ซิก <laughs> ไม่มี ไลป์ซิก ไลป์ซิกเหนือกว่า1สเต็ปถ้วน ยืนพื้นไว้ที่1ประตูแล้วกันไลป์ซิกต้องมีไลป์ซิกครับ รอดอก2แล้วก็โคโลนกับเอาส์บวก โคโลนกับเอาส์บวกโคโลนเหนือกว่า 0.25 สเต็ป โหเกมที่แล้วไม่มีสภาพเลยครับโดนไลป์ซิกถล่ม 6-0 ชีวิตนี้เอาส์บวกครับ เสมอ ได้ ไม่น่าแพ้ก็บอกมา โคโลนไม่ไหวแล้ว ยังงงว่าสเตฟเฟนบอมการ์ดรอดได้ยังไงจนถึงตอนนี้ โอ้ยังไม่ถูกปลดนะดวงแข็งอยู่ ขออภัยนะครับ โอเค ยูเนียนเบอร์ลินกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ยูเนียนเบอร์ลิน กับแฟรงก์เฟิร์ตให้เลือกแฟรงก์เฟิร์ตครับ ยูเนียนเบอร์ลินไม่ไหวครับช่วงนี้เหมือนนักเตะล้าหมดแล้วกรอบมากๆคงไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้สนุกครับเพราะว่าเป็นทีมที่ ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แต่ เลเวอร์ฟอร์มดีกว่านิดนึง ถึงขนาดแบบเป็นจ่าฝูงเลยแข่งมา9นัดชนะ8เสมอ1เสมอ1เสมอบาเยิร์นด้วยตามตีเสมอด้วยคือวันนั้นถ้ายิงประตูตีเสมอไม่ได้แพ้ไปแล้ว <laughs> โอ้โห ดวงแข็งมากๆแข่งเล่นมา9นัดชนะ8เสมอ1 25คะแนนโหดมาก นะครับก็ต้องเลเวอร์ครับเหนือกว่า1สเต็ป ต่อแพงเท่านั้นที่ฟอร์มสูสีกันนะ ฮอฟเฟนไฮม์ก็แรงพอกัน บุกหน้าตุ๊ดการ์ดได้ไม่ธรรมดา พาทีมใหม่บุกชนะทีมเก่าตัวเองอะเปเกโนมาตาเลโซ เจอชาบีอลอนโซโอ้โหชาบีอลอนโซโหดมาก โคตรเก่ง สมองเพชรมากๆ ก็ต้องแพ้ขายาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์ 1ดอกมีอยู่แล้วแหละรอ2ให้1มาได้มันเหมือนลัสสิกเลย นะครับ คุณอาลิกาสเปนครับ4คู่โอซาซูน่าคิโลนาทีมรองจ่าฝูงฟอร์มแรงครับคิโลนา ที่มีกลุ่มของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สนับสนุนใช่ไหมโอ้โหไม่น่าฟอร์มดีเหลือเกิน นะครับ โอซาซูน่าปีที่แล้วชนะคิโลนาด้วยนะฤดูกาลที่แล้วชนะ 2-1 โอ้โหเพิ่งเจอกันเนี่ยเมื่อ5 เดือนที่แล้วไปเยือนอย่างนี้เลยคิโลนาแล้วก็แพ้ 2-1 แต่ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่าคิดโอซาซูน่าก็โอซาซูน่าแต่ผมว่าหยุดไม่อยู่น่าจะเป็นที่คิโลนานี่แหละชนะ ทีมเยือนครับคิโลนา แล้วก็เบติสมายอก้าโอ้โหเบติสเล่นในบ้านเจอมายอก้าไม่ง่ายนะครับเกมที่แล้วก็เจอ โอซาซูน่าแล้วก็เหนือกว่าเขาแค่ครึ่งสเต็ปเนี่ยแหละแต่ว่าเบียดชนะได้ 2-1 ใช่ไหม เจอมายอก้า ผมว่าเบติสไปเลยแล้วกัน ไปเอาเบติส ชนะที่ เลือกแล้วก็ต้องมั่นใจว่าชนะเพราะว่า เดี๋ยวกว่า 0.5 สเต็ป เซลตาบิโก้เซบีย่าเซบีย่าเลย ไม่ไหวครับเซลตาบิโก้เล่นในบ้านแย่มากเสมอเซลตามาเสมอโอ้โหเซบีย่าเลยครับ ไม่ต้องคิดนานเลยครับดีไม่ดีเซลตาบิโก้แพ้คาบ้านอีก <laughs> ราฟาเอลเบนิเตสทำทีมอีท่าไหนไม่รู้เล่นในบ้านแพ้บ่อยเหลือเกินช่วงนี้ นะครับ แล้วก็เรอัลโซเซดาดกับบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาเหนือกว่า 0.25 สเต็ป ก็ต้องเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ ผมว่าบุกไปชนะได้ 1-0 นะ 2-1 อะไรอย่างเงี้ย คือไปเยือนถิ่นแคว้นบาสของโซเซดาดไม่ง่ายอยู่แล้วแต่เรื่องของเรื่องคือผมว่าสุดท้ายแล้วจะต้องมีประตูแบบตัดสินเกมแล้วจะเป็นบาร์ซ่าที่ชนะ แบบคือจับ กระโทษเซเรียอา3คู่ครับ ซาแลกับนาโปลีอาตากับอินเตอร์แล้วก็มิลานกับอูดินะครับ ซาเลนิตาน่ากับนาโปลีซาเลนิตาน่าของฟิลิปโปอินซากิซึ่งเป็นพี่ชายของซิโมเน่อินซากิที่คุมอินเตอร์เนี่ยนะครับจะเจอกับนาโปลีของลูดี้กาเซียนาโปลีเหนือกว่า 1.25 สเต็ปชีวิตที่ซาเลนิตาน่าครับแพ้ดอกเดียว นาโปลีชนะได้3คะแนนแต่ซาเลนิตาน่าแพ้ดอกเดียวโอเคเข้าใจตรงกันนะ มันผมว่ามันไม่ได้น่าจะโดนขาดขนาดนั้นและล่าสุดฟอร์มดีถล่มซามโดเรีย 4-0 ในคอปาอิตาเลียด้วยถล่มทีมเพื่อนรักอย่างอันเดปิโลไป 4-0 นะครับโหดมาก แล้วก็อตาลันตากับอินเตอร์ทีมเสื้อเหมือนกันเลยครับน้ำเงินดำทั้งคู่แต่อตาลันตาได้เป็นเจ้าถิ่นแต่อินเตอร์มันเหนือกว่าโดย 0.25 สเต็ป อินเตอร์ไปต่อเขา 0.25 สเต็ปอตาลันตาเล่นในบ้านอตาลันตาเล่นในบ้านอินเตอร์เหนือเขา 0.25 สเต็ป จานเปียโรกัสเปรินี่เจอทีมเก่าด้วยเพราะเคยคุมอินเตอร์มาก่อน เพราะนั้นก็ต้องอินเตอร์แหละครับ บุกชนะ 1-0 2-1 3-2 คือจะบุกไปเฉือนชนะแบบหวุดหวิดโจนเจียนหืดจับ โอ้โหแบบเป็นเกมที่น่าจะไม่ง่ายและอินเตอร์จะชนะแบบหวุดหวิด มิลานกับอูดิมิลานเจออูดิชั่วโมงนี้ชนะอยู่แล้วครับให้สายมาในมิลานไปเลย แต่เหนือกว่า 1.25 ก็แพง แต่ผมเชื่อว่ามิลานจะยิงอูดิถึง2ดอกได้ ชี้ไปที่ AC มิลานครับ คือชนะและชนะถึงด้วย3คะแนนได้ด้วยแฮนดิแคปก็ได้ด้วยทุกอย่างมาหมดครับเจออูดิชั่วโมงนี้อูดิไม่ไหวจะเคลียร์อเดซอติลว่าน่าจะดีแต่ทำทีมยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ถูกปลดไปแล้วด้วย คุณไปเอากาบริเอเล่ชอฟฟี่มาซึ่งเคยคุมมาก่อนแล้วผลงานบอกได้เลยว่ามากนะครับ แย่มากอย่างนั้นแล้วยังไม่เอามาคุมโอ้แล้วมาคุมตอนนี้เจมิแล้วยังพอเดาพอแบบไม่น่าเกลียดมากเสมอมอนซ่าได้ แต่ก่อนปีก่อนนี้ชนะมอนซ่านะ <laughs> ปีนี้ได้แค่เสมอแต่ถือว่ายังถือว่าไม่แย่ถือว่าถ้าเอาคะแนนได้ถือว่ายังได้คะแนนอยู่ แต่เกมนี้เจอมิลานผมว่ายังก็ไม่รอดครับแพ้แน่นอนและแพ้ขาดด้วยเพราะนั้นชี้ไปที่ปีศาจแดงดำ AC มิลาน ลีกเอิงนะครับ2คู่นะครับมาร์เซยกับลิว มาร์เซยเหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่ OM โอลิมปิกมาร์เซยครับ ถ้าได้เล่นในสตาดเวโลโดรมก็น่าจะเป็น OM เนี่ยแหละ ที่จะชนะ แล้วก็ลอริยองกับลองชื่อคล้ายๆกันลองลอริยองลอริยองลองลองลอริยองลอริยองลอง อะไรละละละลองอะไรละลองลองเลยลองลองลองใช่ไหมเมื่อก่อนใช่ไหมมีเพลงนี้อยู่ บูชิดบูชิดบูชิดจัมโบ ลองเหนือกว่า 0.5 ถึง 1 0.75 โอ้โห ลอง ชนะเรียกความมั่นใจก่อนเจอPSV ไอโอเฟนกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ลองครับ ต้องลองครับ ของนี้มันต้องลองต้องลองลองต้องลองเลยแหละ ใช่ โอ้โหฟามาริกาวิเซนกิวิเซนเต้บาก้าปอร์ติโมเนเซ่ซาเวเบฟิก้าโปรตุเกสโอ้โหเทมเมดันฮอลแลนด์เฮลัคเคิล PSV วาวอยฟีนูดเอ็กเซลเซียอาชาดักมาแล้วก็โกฮิเกิลวีเฮสอันเนม แล้วก็ที่พรีเมียร์ลอสเคาน์ตี้เซลติกคิวมานอกมาเทเวลซูเปอร์ลีกตุรกีซัมซุนสปอร์เฟเนบาเช่แทบซอนสปอร์โอ้โห เฟเนบาเช่เจอแทบซอนสปอร์ใช่ไหมน่าสนใจเพราะทีมใหญ่เจอกันเองเฟเนบาเช่เหนือกว่า 1.5 สเต็ปแพงเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเลือกเจ้าถิ่นครับทีมเหลืองดำครับสีคล้ายๆดอร์ทมุนด์เฟเนบาเช่ครับผม คือสีคล้ายๆคือมันมาโทนเดียวกันเป็นเหลืองกับดำทั้งคู่แต่เพียงแต่ว่าเขาจะเป็นเหลืองสับกับดำเลยไขว้เป็นแถบแนวตั้งมาเลยนะดอร์ทมุนด์มันจะไม่ขนาดนั้นมันจะเหลืองๆแล้วแถบดำข้างๆสีดำหรือว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบ มาในลายเดียวกันนะแต่ว่าสีเหมือนกัน เหลืองกับดำเหมือนกัน ผมว่าเป็นได้ไม่ใช่ยิงขาดเลย นะครับส่วนสกอตลอสเคาน์ตี้เซลติกลอสเคาน์ตี้เซลติกสติเหนือกว่า2ผมว่า2พอดีชี้ไปที่ ลอสเคาน์ตี้แพ้2พอดีหรือแพ้ดีไม่ดีแพ้แค่ดอกเดียว เซลติกชนะได้3คะแนนแต่ชนะไม่ถึงไม่เกิน2ดีกว่า แล้วก็ทีมเมรัตฮอลแลนด์ เฮราเคิล PSV ชั่วโมงนี้ไม่ต้องไปมองเฮราเคิลครับ PSV อย่างเดียวเลยครับ สองดอกก็ต้อง PSV ครับ แรงจนหยุดไม่อยู่แบบนี้ก็ต้อง PSV ไอออฟเฟนเท่านั้น ขนาดอาแจกไปเยือนนำก่อน 1-0 นำ 2-1 แล้วด้วยนะยังกล้ายิงอาแจกคืน4ดอกรวดเป็น5ดอกชนะ 5-2 ยังทำมาแล้วเพราะฉะนั้นเจอเฮราเคิลชนะ 2-0 ได้เป็นอย่างน้อยแน่นอนแล้วคงไม่น่าจะเหนือบากกว่าแรงคงจะชนะได้ ก็คือการชนะเป็น11เกมรวดโอ้โหโหดมากๆ PSV ของปีเตอร์บอสนะครับซึ่งเป็นโค้ชที่ถูกมองว่าเหมือนไม่เก่ง ทำลียงก็ไม่ดีก็ถูกปลดทำดอร์ทมุนด์เหมือนจะดีก็ถูกปลดนะครับแต่ทำ PSV สุดยอดมากนี่ชนะมา10เกมรวดแล้ว แล้วก็วาไวเฟียนูด วาไวเฟียนูดเหนือกว่า2ก็ต้องวาไวครับแพ้ไม่ถึง2หรืออย่างเก่งอ่ะ2พอดี เฟียนูดผมว่าชนะดอกเดียว 0-1อะไรเงี้ยวาไวแพ้เฟียนูด 0-1 คือเฟียนูดจะยิงไม่ถึงไม่เกิน2 เอ็กเอลเซียร์อักมาคือผมเชื่อว่าเขาจะชนะนะแต่มันอาจจะไม่พอแฮนดิแคปแค่นั้นเอง อักมา 1.25 อักมาครับ อาเซตอักมา แล้วก็โกเฮดอีเกิลกับวีเทสอาร์เนมวีเทสอาร์เนมครับ โกเฮดอีเกิลเหนือกว่า 0.5 โอ้หรูก็ต้องฝั่งวีเทสไปเลย อยู่ฝั่งวีเทสไปเสมอก็ได้ชนะก็ได้ นะครับผมชาเวสเบนฟิก้าคู่สุดท้ายปิดท้ายชาเวสกับเบนฟิก้าเบนฟิก้า 1.5 ถึง 2 อยู่ที่ 1.75 เบนฟิก้าครับ ถึงแชมเปี้ยนลีกอาจจะฟอร์มห่วยแตกแต่ว่าในลีกผมยังพอเชื่อขนมกินได้อยู่และน่าจะมีสิทธิ์ยิงถึง2ประตูได้ มันเป็นผลต่างนะ <laughs> ไม่ใช่ยิงได้ถึง2ประตูโดนไป1ลูก ยิงถึง2ประตูโดนไป2ลูกยิงได้2ประตูโดนไป3ลูกแพ้ไม่เอานะ ต้อง 2-0 3-1 3-0 4-1 อะไรอย่างนี้ขึ้นไป นะครับผมก็หมดเวลาลงแล้วครับ กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวัน นะครับ รายการที่จะนำฟุตบอล เขาเรียกว่าหลายๆคู่ที่น่าสนใจมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์กัน นะครับ แล้วก็มาลุ้นมา ทายกันสนุกสนุก นะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากมายนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าฟุตบอล มันไม่ได้มีให้คุณดูเป็นแค่วันเดียว มีให้ดูกันโหไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัดดูกันได้แทบทุกวัน นะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ